เดี๋ยวนะ เธอฉันว่าของฉันหมด เธอสั่งให้ฉันหน่อยได้ปะเอาแบบ อย่างละสิบเซตก็ได้ เพราะว่ามันใช้ทุกวัน แล้วก็จะได้สั่งเผื่อน้องๆไปเลย
ได้เลยค่ะรับทราบเดี๋ยวสั่งให้ตอนนี้เลย
ไม่ใช่เลยนะทุกคน สามร้อยหกสิบห้า วันที่พี่ฟ้าอยู่กับ BLOOMBOOM นะทำงานทุกวันคือใช้น้องทุกวันไม่ว่าจะเป็นนี่เลยจ้ะคุณทีมขอหน่อยจ้านี่ไม่ว่าจะเป็นที่แปะจุกของ BLOOMBOOM นะคะ สภาพอาจจะยับเยินเพราะว่าใช้งานจริง แล้วก็บาร์อกชิด เดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ฉันก็แตะอยู่จ้า ฉันก็แตะใช้อยู่นะคะ เพราะว่าใช้แล้วไม่แสบไม่แพ้ไม่แดงไม่คันนะคะ เป็นเกรดการแพทย์เลยนะทุกคนที่สำคัญก็คือพี่ฟ้าใช้แล้วฟ้ารู้สึกว่าทำให้ฟ้ามั่นใจ โดยเฉพาะบาร์อกชิดคือเก็บทรงได้อยู่ และที่แปะจุกก็ใช้ได้หลายครั้งด้วยนะคะ ฉันไปไหนมาไหนเธอฉันบอกต่อตลอดก็เลย หมดไวใครมาก็คือแบบนี่ใช้ดีใช้ดีใช้ดีจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นที่สำคัญคือส่งฟรีค่ะ ทุกคนคะเพราะฉะนั้นรีบตุนกันเลยนะจ๊ะ ถ้าสั่งแล้วโอนให้ฉันด้วยนะ
อ๋อ